Kick.
สวัสดีครับ พบกับอู๊ดนะครับ Eootdy Channel นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่กระท่อมลุงจรนะครับ จังหวัดปทุมธานีว่าที่นี่ พัน กระบองเพชรนานาชนิดเนี่ยอยู่ที่นี่หมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่าจะมีกระบองเพชรที่ถูกใจเราต้นไม้เราจะได้เอาไปประดับที่ห้องนะครับ โอเคไปกันครับผม เจอแล้วทางขึ้นนะครับ
กระท่อมลุงจร เป็นร้านกระบองเพชรเต็มรูปแบบ รายแรกของเมืองไทย ซึ่งรวมต้นกระบองเพชรนานาชนิด หลายสายพันธุ์ บางสายพันธุ์นำเข้ามาจากต่างประเทศเป็นเวลายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ร้านก่อตั้งขึ้นโดย คุณตาพิจร สังสุวรรณ จุดเริ่มต้นจากกระบองเพชรต้นเล็กๆเพียงไม่กี่ต้น จนกลายมาเป็นกระท่อมลุงจร ใหญ่โตอย่างทุกวันนี้ครับ
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน กระท่อมของลุงจรแล้วนะครับ ก็คือที่นี่ก็จะมี กระบองเพชรนะครับ มีหลากหลายนานาชนิดเลยนะฮะ ก็คือเราสามารถเข้าชมแล้วก็ เลือกซื้อได้เลย โดยเราก็หยิบตะกร้ามา แล้วก็ ไปคิดเงินตรง ตรงนู้นนะครับ ราคานะครับ ก็มีตั้งแต่ ถูกสุดก็คือ ยี่สิบบาทตะกี้สอบถามมาแล้ว นะครับ แพงสุดนี่ก็หลักแสนเลยนะฮะ แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพันไม้ ชนิดนี้นะฮะ
ร้านตั้งอยู่ในซอยวัดสิงห์ ตำบลอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนี่เองครับ ร้านเปิดทำการเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ปิดร้านทุกวันพุธ
นี่ก็สวยนะครับ แล้วก็วีลแชร์สะดวกนะครับ มีทางลาดให้แล้วก็พื้นเนี่ยสูงเป็นคอนกรีตนะครับวีลแชร์ไปได้สบายเลยครับจองไว้แล้วนะครับจองจองทั้งโต๊ะเลยฮะ เขาจองทั้งหมดโต๊ะนี่เลยนะจองทั้งหมดนี่เลยนะ โอ้โห ตะกี้ผมสอบถามแล้วก็บอกว่าก็จะเป็นกลุ่มที่ซื้อเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าประจำของที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พ่อค้าแม่ค้าที่เขา ซื้อแล้วก็เขาไป นำจำหน่ายต่อนะฮะ มีคน ชอบ แบบนี้เยอะเหมือนกันนะนี่นี่นี่ก็จองแล้ว นี่ก็จองแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หมดโต๊ะนี้เลย
มันยอดมาก
เดี๋ยวไปดูตรงข้างล่างกันดีกว่า
นะครับ อันนี้อันนี้คือหินภูเขาไฟ
ครับผม
นะครับ มันจะใช้ได้สองอย่างคือหนึ่งเบอร์หนึ่งไว้รองก้นอย่างที่ผมบอกคือรองก้นกระถาง
ลองก้น ครับเพียงเท่านี้
นะครับรองก้นกระถางอ่ารองก้นกระถางแค่แค่แค่รองก้นกระถางก็พอไม่ต้องเยอะ
ครับ
นะครับ แค่ประมาณนี้
อือฮึ
นะครับ แล้วพอเหลือเท่าไหร่นะครับ พอเหลือเท่าไหร่แล้วเอามาเป็นส่วนที่สองหมายถึงว่าผสมดินปลูกนะครับ
อ่าก็ตัวนี้
อันนี้เขาชื่อดินปลูกใช่
อ่าฮะ
อันนี้เหลือเท่าไหร่เอามาผสมกับอันนี้
ครับ
คลุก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 ผสมกันเลย
คลุก
แล้วก็มาเป็นวัสดุปลูก
ครับ
นะครับ วัสดุปลูกเสร็จปุ๊บ อันนี้เขาชื่อหินโรยหน้าเป็นส่วนที่สามส่วน top top ข้างบนสุดนะครับ
โรย อ่า โรยข้างบน
ใช่ครับโรยข้างบนสามสามตัวสามส่วน
โอเค ครับผม ครับผม
ครับ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรยังไง
อ่าปุ๋ยจะเสริมจะเสริมบ้างก็ได้นะครับเอ่อเป็นปุ๋ยออสโมโคสเม็ดเหลืองๆอ่ะรู้รู้จักไหมเคยเห็นไหมอ่าเม็ดเหลืองๆเม็ดเล็กๆเหลืองๆอ่ะครับอ่าสักสามเดือนครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใส่ก็คือสามเดือนสักสองหยิบมือกะเอาสองหยิบมือสองหยิบมือสามเดือนนะครับ ประมาณนั้น
อือฮึ
ปุ๋ยเนี่ยคืออย่างที่บอกคือให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ จริงๆมันก็เป็นสารเคมีอะนะถ้าจะให้ก็ให้ให้ห่างๆหน่อยอย่าให้ทีๆอย่าให้ติดติดกันมากสองสามเดือนให้ทีสองสามเดือนให้ทีอย่าให้บ่อยมาก
ครับผม โอเค
มีอะไรสอบถามไหม
ยังไม่มีข้อสงสัยพี่ <laughs>